สบายดี
แม่นสบายดีเนาะ
โดย
โดย
ทางสาวนิดเพิ่นซั่น
โดยมาพบมา
นี่ก็ แม่นมาพบมาพ้อเพิ่นอีกครั้งหนึงหั้นนะ
เวลาค่ำๆทุกคนเลยสิมืดแล้ว <laughs> เพราะว่าทางสาวนิดก็ไปห้องหมอมาบ่
แม่นไปโรงหมอมา
เป็นหยัง
บ่สบายเด้เจ็บน้ำท้องน้ำไส้นี่แหละ
เออ
เจ็บปวดตามตนตามตัว
โดย
หลายมื้อแล้วบ่
แล้ว
เป็นแม่นเป็นได้อาทิตย์หนึ่งเลยเฮ็ดเวียกก็บ่มีมื้อพักก็เลยอดเอาก่อนเพื่อที่จะฮอดวันอาทิตย์แล้วก็จั่งไป
โอ้
ป๊าเตอ
อันนี้ไปกวดบ่เนี่ย
แม่นไปกวดมาแล้ว
แล้วเพิ่นว่าเป็นหยังบัดนี้
เป็นแบบมดลูกหั้นนะแบบว่าเราแบบเป็นแต่ดนแล้ว
อืม
เป็นตั้งแต่น้อยพู้น
โดย
แต่แบบว่าเราบ่ได้รักษามันแล้วมันก็แบบปล่อยปละละเลยแล้วมัน มันไปกัดหั้นนะมันไปกัดมดลูก
กันบ่ลูก
แม่น
อื
เฮ็ดให้มดลูก
อืม
ม
อักเสบ
อันตรายเนาะเนาะ
อืมสนิทสิมีลูกสนิทบ่ซื่อจ้ะ
แม่น
เจ้าบ่เปลี่ยน
โดยโดย
ยันว่าข่อยหลงเนาะ
ลืมเลย
<laughs> สนิทสิมีลูกได้บ่เนาะวันข้างหน้านี่
มีหมอว่าบ่เป็นหยัง มันบ่แม่น
อ๋
อ๋อ
โรคที่ร้ายแรงมีอยู่
อ
โอ้โดย
กับแบบเจ็บหลังแหน่หั้นนะ มักไหหลัง เออบ่แม่นอั่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อ๋อ
แบบเราเราเราเฮ็ดเวียกเราก้มแล้วมันสิเฮ็ดให้เจ็บออกร้อนตามหลังน่ะ
แล้วสิไปเฮ็ดเวียกได้อยู่บ่นี่
โดย
ได้อยู่เพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานเราเราบ่ได้ย่อของหนักนะมีแต่แบบเขาแต่ยืนนะแต่มันก็หนักอยู่เดะ
บ่ได้ย่อ อ๋อ แต่ว่าการยืนนี่บ่มีอันกระทบหยังบ่
ยืนหลาย มันก็มีแต่เราเมื่อยยืนมันก็ปวดแหละ <laughs> ตามคือแบบเราเป็นแบบ
นั่นแหละ อ๋อ
เป็นฤดูหั้นนะแล้วเรายืนหลายแล้วมันเจ็บเต็มท้องน้อยจั่งนะ
อื ม
แม่นแล้วเนาะเฮายืนก็เกือบว่าเบิดมื้อเนาะภาคกระดำสมงทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่อันโรงงานนิคอนเนาะ
แม่น แม่น
ที่ว่าอยู่ซิโนเฮานี่แหละ <laughs> เฮ็ดอ่าได้เท่าไหร่ก็จักเดือนก็
ห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนมันน่ะ
หาก็ผ่านโปร
โดยขยันนะจะผ่านโปรไว้
แม่นบ่ได้สู่ขาดมีแต่ไปแบบบ่ได้สู่ขาดนะเพิ่นบ่
มี OT มาก็ไปเลย
แม่น OT ก็เฮ็ดเลย
โดย
เฮ็ดได้เลย
ทุกอาทิตย์เลย
อ๋อขยันแรง
มีแต่นอกจากว่าเพิ่นปิดโอให้แล้วก็จั่งได้ออกโอ
อืมอืมอืมเพราะว่าบ่ได้มาหาทางสนิทนี่ก็โดนเติบว่าซั่นซะอ้าถาเพิ่นเนาะเผื่อว่าเผื่อว่าเพิ่นสิพักเวียกนี่
แม่น
เพิ่นหยุดงาน
ก็ อาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่ง
แม่นๆอาทิตย์ละเทื่อหั้นน่ะ
หาเวลาก็ยังยากขนาดว่าอาทิตย์ก็ยังบ่อยากมีเวลาปานใดเลย
เออ โดยคนงามเนาะ
จนได้มาค่ำเนาะ
ทั้งงามแล้วก็ทั้งดุว่าซั่นซะ
ขยันเด้อเพิ่น
หน้าก็แบบ
โดยโดย
มันอยากแพ้
โอ
แพ้เมานะเราใส่ผ้าปิดปากอะเด้
้ อ๋อแต่ว่าบอนบอนเจ้าเฮ็ดนั่นนี่สาเหตุเกี่ยวกับหยัง
แพ้น้ำยาหยัง มันมันเป็นน้ำยาเด้มันเป็นน้ำยาเราทาออยล์ทาหยังนะมันสิมีแต่สารเคมีหั้นนะ
โอ้ อืมอืม จังพอเนาะ โดย
แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเรา มันแพ้หั้นแหละ เพราะว่าปกติก็คันบ่ได้เฮ็ดหยังก็ยังมีแหละแต่บ่หลายขนาดนี้นะมันบวกใส่อันนี้ใส่แฮ่งหลาย
แม่น
เพิ่มเข้าไปอีกเนาะแล้วก็ได้
แฮ่งเพิ่มเข้าไปกว่าเก่า
เลย
ผู้สาวเนาะก็บ่แปลกใจ
อ่าเนาะ
ก็มีสิวแน่ทุกคนเลยโดยก็คือฮู้ๆกันอยู่เนาะก็คือสาวนิดนี่เพิ่นก็เปิดใจว่าซั่นซะ
นี่เนาะ
แม่น
โดยคือเปิดใจมานี่ก็โดนเติบแล้วก็พอแล้วบ่คนที่แบบว่าถึกอกถึกใจเนาะ
อือก็ก็มีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วบ่
มีแล้วบ่น้อ
สิมีสิมีข่าวดีแล้วบัดนี้เนาะ
ไฟเหลืองเลยเนาะใกล้ไฟเหลืองแล้ว
หนุ่มๆทางใดน้อ
ก็แบบก็มีแล้วแบบว่าเพิ่นแชตมาหาหั้นนะก็เว้าเว้าถูกคอกันดีอยู่
อ๋อแต่ก็ยังบ่ได้อั่นเลือกบ่ตอนนี้
ฮะ
หรือว่าเลือกแล้ว
ก็ยังแบบว่า
เล็งๆหั้นนะ
เล็งๆไว้อยู่
โอ้เออเออ
เป็นหนุ่มทางใดเนาะ
ฮะ
หนุ่มทางใด
อยู่ทางฝั่งนั้นพู้นแหละ
ที่ ฝั่งฝั่งไทยครับบ่
แม่น
โดยโดยโดย
เออเออเออ
ก็คือเล็งๆไว้ก่อนเนาะ
แม่นเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่าเขาสิเป็นแนวใดหั้นนะ
โดยโดย
โดยก็คือ
ก็ยังบ่ทันได้ว่าปุบปับโลดหั้นนะเราก็ยังบ่รู้ว่าเป็นแนวใดเนาะเราก็ต้องเบิ่งๆกันไป
โอ้ โดยโดย
ทั้งเราแล้วก็เขา
ผมมา ผมมาดูใจกันไปก่อนเนาะ
อ๋อ
แม่น
อ๋อคือจะมาโดนที่ได้ออกเดทแล้วมั้ง
อันนี้ก็ยังบ่รู้คือกัน
เป็นจั่งใด
ปิดไฟ
งานบุญสุมเทือเพิ่นบ่บ่มาเที่ยวนำบ่
มีแล้วบ่เนาะ
บุญส่งเรือบ่อันนี้ก็โอ๊ยสงสัยเพิ่นคาเวียก เพราะว่าทางนี้เองก็คาเวียกคือกัน
อืม
บ่ได้หยุดบ่ซะ
เพิ่นบ่ได้พักให้เดะ
โดยโดย
อ๋อ
บ่ได้มีมื้อพักหักคันนอกจากว่ามันถูกมื้อแบบมื้อเราพักงานนะจั่งได้ไป
คือวันอาทิตย์
โดย
แม่นเบิ่งทรงก็คือสิบ่ได้ไปดอก
โดย
บ่ได้ไปดอกมันบ่มันเราก็บ่มีหมู่บ่มีหยังหั้นนะก็เลยบ่อยากไป
อ๋อโดยโดย
คู่เดทก็อยู่ไกลเนาะ
แม่นผู้เดก็อยู่ไกล
คือทางสาวนิดนี่แบบว่ามีคนที่เล็งๆไว้แล้วเลยแบบหนุ่มๆที่สิเข้ามานำหลังนี่มีสิทธิ์โอ้ลมอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็ลมได้
อ๋อยังลมได้อยู่เนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าเพิ่นก็อ่ามีพิเศษในใจนิดนึง
ก็คือทางเพิ่นน่ะเล็งไว้ก่อนว่าซั่นนะจักคนหนึ่งเนาะ
เล็งไว้ก่อนแล้ว
ว่าซั่น
คน
อ่าเล็งไว้สักคน
เออ
หนึ่ง
หนึ่งพู้นน่ะ
แต่ว่าหนุ่มๆคนใดที่อยากเข้ามาก็เข้ามาได้ ทุกคนเลยก็มาโอบมาลุมน้ำเพิ่นคือเก่าเนาะบางทีอามาน้ำหลังก็ดังกลัวาก็มีประมาณนี้ โดยก็คือมาทางมื้อนี้เนาะอยากมาขอเบอร์โทรศัพท์เพิ่นแน่ว่าซั่นซะเพราะว่าหลายๆคนเนาะเพิ่นก็ติดต่อมาหาเจ้าบ่ได้อ่าทักแชทมาหรือว่า
แม่นแม่นแม่น
add มาเพื่อเป็นเพื่อนนี่นะ
อ๋อเอาเอาทางเบอร์เลยเนาะ
ทางเจ้านี่ก็คือบ่ได้รับบ่หรือว่าจั่งใด
รับอยู่แต่ว่า
มันหลาย
มันแบบว่าเราบ่มีเวลานะเฮ็ดเวียกอะไรแบบว่า บางทีก็เข้ามาอ่านมันก็เลื่อนบ่สุดหั้นนะแบบว่าก็หลายอยู่แต่ว่า
ก็คือเข้ามาเบิ่งปึ๊บแล้วเราสิมาเบิ่งแล้วมันฮอดได้เวลาไปเฮ็
เออ
แม่นฮอดเวลาเฮ็ดเวียกบัดนี้
ดงาน
ก็เลยแบบว่าได้ตอบผู้หนึ่งหรือว่า
อ๋อ
สองคนน่ะเบิดแล้ว
แม่นแล้วก็เบิดแล้วก็ไป บางทีก็เฮาผัดพักเบรกมาผัดเฮาบ่ได้เล่นโทรศัพท์เฮาอยากนอนเนาะแบบ
พักผ่อนว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ได้
อืม
แบบว่านอนอิงแถวตั้งหั้นแหละ อยากพักผ่อนนะ15นาทีหนึ่ง
โดย อื
แล้วก็เลยแบบ
อื
ม
พักผ่อนแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์พักเที่ยงผัด
ม คิดว่าเป็นชั่วโมงนะ
พักเที่ยง
เขาลายสมควรเนาะ
เนาะ
พักเที่ยงก็เบรกใหญ่เนาะเบรกใหญ่เพิ่นพักให้ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
โดย
ชั่วโมงหนึ่งก็ออกมาก็เพื่อย่างออกล้างมือกินข้าวผัดย่างมาผัดอยากนั่งพักผ่อนบางทีก็โอ้ลมกับหมู่นะก็เลยบ่ได้
โดย ๆ ๆ
โอ
จับซะโทรศัพท์อะ
้เออ
เวลาเวลามีจำกัดเนาะ
ขนาดวันอาทิตย์ก็ยังแบบ ยังอยากยากเลย
บ่ว่างเนาะ
บ่ว่างแห้งเลย
หนุ่มๆจีอะไรอยู่บ่
แสดงว่าหนุ่มลายอีหลีเนาะเข้าคิวกันมาในตอบแทบบ่อยากทันเลย เออตามตอบบ่ทันเลย
หลายอยู่พอสมควรเนาะอืม
แบบว่าความจริงก็ถ้าว่าตอบกับท่านอยู่แต่ว่าเราแบบมันบ่มีเวลานะก็เลยมันมาตอบตอนตอนแลงเลิกโอที
โดย โดย
ประมาณนี้
มัน
ผัดเราอยู่ดึกบ่ได้อีกได้แบบนี้ผัดจากอาบน้ำมาก็ 8โมงเนาะอาบน้ำกินข้าวผัดจากนอนพักอีกได้แบบนี้
อ๋อ
บ่มีเวลา
แม่นเลยเนาะ
แปดโมงเนาะสองทุ่มก็ดึกพอสมควร
หนุ่มๆก็รอไปก่อนเนาะ
ก็แม่
นอกจากว่าวันอาทิตย์
อดใจรอพ่อแม่พี่น้อง
ก็มีหลายคนอยู่เรียกร้องมาเรื่องนี้แหละ อ่าที่ที่เพิ่นว่าส่งคำขอไปเพิ่นก็บ่รับหรือว่าทักหาเพิ่นก็บ่ตอบเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ก็เลย
FC เพิ่นเรียกร้องมา
ในแบบทางสาวนิดนี่พร้อมแจกอยู่บ่เบอร์เบอร์นะ
พร้อม
เออแบบเอาโทรศัพท์มาอยู่ว่าตอนนี้
โทรศัพท์สักแบตไว้เพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วเข้านอน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลังไมค์เด้อ
แบตก็เสื่อม
ให้ให้หลังไมค์ก็ได้
ให้หลังไมค์บ่หรือว่าแจกในวิดีโอเลย
อ่าบ่เป็นหยังเอาขึ้นนั่นหน้าปกก็ได้อยู่ดอก
ขึ้นหน้าปกสิบ่หลายคนบ่เฮ้ยแจกในวิดีโอเลยเขาจังเข้าเบิ่งในวิดีโอเฮาเลย
แจกวิดีโอแล้ว
เก้าเก้าเจ็ดห้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่ะ
ไปใหม่
แป๊บหนึงเปิดก่อนเอาให้สาวนิดเว้าก็ได้เนาะ
โดย ๆ
เบอร์โทรติดต่อมากะเก้าเก้าเจ็ดห้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เอาไว้อีกทีหนึงเนาะ
เก้าเก้าเจ็ดห้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อ่าโอ
เอาเฝ้า
โด
เ
ยโอเคเนาะ
กดบัด
ค
ฟังให้ทันเด้อ
ผู้ใดอันกดบ่ทันก็ stop ไว้เด้อแต่ละคำ
เออ
เบอร์นี่ก็คือโทรได้เนาะ
แม่นโทรได้เพราะว่าใช้
อย่าว่าได้เอาเบอร์โทรเออ
ใช้ประจำเบอร์นี้นะ
อ่าโอเคจ้ะ
อ่ามีหยัง มีหยังสิฝากงานเรื่องกันเรื่องโทรเพิ่นอยู่บ่แบบไม่โทรเวลาใดหั้นนะ
เออโทร โทรกับวันอาทิตย์หรือบอกกับตอนแรกเลิกโอประมาณแปดโมงแปดโมงกับประมาณเก้าโมง
อ่า
อืม
สิบโมงพู้นแหละจั่งโทรได้เพราะว่า
ก็คืออ่าทางฝั่งไทยมันก็สองทุ่มสามทุ่มเด้อฝั่งไทยเพิ่น
เผื่อเราอาบน้ำกินข้าวแล้วก็แบบอันนั้นเนาะ
ค่อนข้างว่าเวลาหน่อยสนิทนี่
แม่น อยากนอนพักผ่อนอยู่วันนี้
เพิ่นนั่นแข่งกับเวลาว่าซั่นซะเพิ่นว่า
ถ้าโทร
หนุ่มๆ
พักวันอาทิตย์ก็ได้
มาในเวลา
โทรมาวันอาทิตย์ก็ได้เป็นมื้อพัก
อ๋อ
มื้อพักผ่อน
หนุ่มๆนี่ต้องรอเนาะ
ป๊าเนาะพิลึก
ส่วนหลายเนาะส่วนหลายต้องเน้น
ต้อง
แท้อันนี้เนาะ
วันอาทิตย์เนาะว่าง่ายกันเนาะเน้นวันอาทิตย์ส่วนหลายพุ่นน่ะ
จดจ่อ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออดใจรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คน
ถ้ามักฮักแท้นั่นได้ก็ได้นั่นแหละ
จะรอนิดนึงบ่เป็นหยังดอก แต่รอมาเป็นปียังรอพุ่นน่ะ
ขนาดนี้ก็จะ
เออ
ขนาดนี้ก็มาแต่นะก็จนค่ำ
ตอนนี้นะใครหรือว่าดีขึ้นแล้วบ่
เพราะว่าหากไปมื้อนี้เนาะยาก็ยังบ่ได้กินถากินตอนแลงน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่ายาเบิดก็น่าจะไข้แน่แล้วอาจจะแบบว่าก็คือสิหายดี
อืม โดย
เบิดหลายบ่ค่าใช้จ่าย
เบิดล้านแปดแสน
ล้านแปดแสน
แม่นไปคลินิก
ป๋า
ปาเด้อ
เป็นเงินบาทเท่าใดอันซะบุญเปียง
อ่าสองพันปลาย
2,000ปลายบ่
อืมสองพันกว่า
สองพันห้า
สอง
บาทเนาะ
นี่แหละประมาณนี้แหละ
พัน
สองพันสามพันแม่นบ่
ประมาณ2,000ปลายเนาะ 2,500 นี่แหละเพราะว่าเงินเดือนมันขึ้นซุมื้อนี้สิตกอยู่2,500ว่าซั่นซะอ่านับเป็นล้านพุ่นน่ะก็คือล้านกีบเฮาเนาะเงินบาทก็ประมาณ2,000
สองพันปลาย
2,000ปลายนี่แหละ
อืม
อ่ามันก็มีเฉลี่ยกันไปนั่นแหละ
ปลายเติมเนาะ
โดยโดย
ไปตลอดนะเบิดระดับนั้นได้
อืม โอ
หักแต่ว่านั่นบ่ได้ไปดุมีแต่แบบ
้
ปีหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ต่อยาดำเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็เซาบ่ได้ไปอีกปีปีหน้าไปใหม่เพราะว่าเฮาก็ไข้แน่แล้วก็เศร้านะบ่ได้ไปต่อให้มันหายขาดเลยนะแบบ รู้สึกว่าเออ
อืมอืมอืม
มีแฮงแบบว่าบ่เจ็บบ่มีอิหยังงอกๆแงกๆในท้องในไส้แล้วก็บ่ได้ไปต่อยา
โดยโดย
อืม
เพราะว่า
ก็เลยแบบเป็นมาตลอด
เฮาก็กินแบบเพิ่นก็ให้คลำอาหารแต่ว่าคลำบ่ได้อะนะแบบมันมันหลายอย่างคลำแบบเฮาผัดอยากกินตำกินหยังอะไรแบบมันก็อดบ่ได้เนาะ
คลำแนวเราอยากเนาะ
แม่นให้คลำยังเอออยากส้มอยากอยากกินปลาแดกปลาหยังกับให้คลำบัดเฮาผัดอดบ่ได้เนาะ
แม่นอยากส่งอยากแซวไปแล้วเนาะ เออ
แม่น
มันเป็นอาหารแบบในเฮากินทุกมื้ออยู่แล้วนะ
โดยโดยโดย
ก็บ่มีแฮงอะมีแฮงเนาะ
แม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีแฮงก็เลยแบบอดบ่ได้กินแล้วก็มันก็กลับคืนมาเป็นคือเก่าบ่หายขาด
เออ
เพราะว่าเฮากินยากะเฮาบ่ต่อยาจนเท่าดีหั้นนะเฮาต่อดำเถื่อสองเถื่อแล้วก็เซา
โดย
สรุปแล้วตัวเมื่อยแสดงว่าเฮากินข้าวบ่ครบห้าหมู่อะเนาะ
แม่น
แบบว่าเฮาคลำไปนำหั้นนะ
กับบางทีก็กินข้าวบ่แซ่บเลยเฮา
เออ
บ่ได้กินข้าวก็กินขนมขนมไปแลกินเพอข้าวเปียกเนาะบัดเฮายืนเฮ็ดเวียกตลอด
อืม
จนฮอดโมงจังออกก็บ่คือเฮาอยู่เรือนได้อยากยามใดกินยามนั้น
แม่น
อันนี้ผัดอยากผัดต้องถามโมงหั้นนะจั่งได้ออกไปกินนะ
แม่นเลย อืมอืม
ก็เลยแบบว่า มันก็เฮ็ดเวียกตั้งแต่วันจันทร์จนฮอดวันเสาร์โอทีทุกมื้อ
โดย
มันก็เนาะเวลาพักผ่อนมันก็น้อยแฮงเฮาอาจจะวันจันทร์อาจจะหลายคานพุธพฤหัสแอแฮงเฮาสิสู้งานมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงเทื่อละน้อย
แม่น ถ้า
อ๋อ
อะนะ
แบบว่าสมมุติว่าเจ้ามีทุนเนาะจากก่อนนี่แบบว่า ออกจากโรงงานนี่เจ้าสิเฮ็ดหยังอะนะ
คิดว่าแบบอยากมาเปิดร้านขายเครื่อง ขายน้ำขายเพอข้าวเปียกนำเอื้อยนะเฮ็ดนำกันกับเอื้อย
เปิดร้าน เออ
หรือว่าก็อยากขายเครื่องย่อยนะ
อืมอืม โดย
พอได้ให้เฮาแบบ
มีราย
หาในแต่ละมื้อนะ
มีรายได้เข้าแต่ละมื้อเนาะ
แม่น แบบว่ามันเป็นอาชีพที่ว่าเออมีรายได้เข้าทุกมื้อนะเฮาก็บ่ได้ยากไปอั่นเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานนะมันเมื่อยเมื่อยเฮาก็พักผ่อนเพราะว่าเฮาเป็นนายตัวเองค่ะว่าเปิดร้าน
โดยโดย โดยโดย โดยก็ เป็นของเราเองเนาะว่าง่ายก็
แม่นเลย
โดย
เรื่องเวลาเราก็จำกัดเราเองอาสิเปิดสิปิดตอนใดก็ว่าซั่นซะ
ได้อาชีพเป็นของตัวเองว่าซั่นเนาะ
แม่น
โดยโดย
อืมถ้าเป็นไปได้เนาะมีทุนจักก้อนเนาะก็คือสิออกจากโรงงานมาเปิดห้างเป็นของตัวเองว่าซั่นซะอ่ะเพราะว่ามันก็สะดวกสบายในการพักผ่อนเนาะ
แม่นแล้ว
อืมเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่ามีที่อิหยังก็เป็น
โรคประจำตัว
อ่า
แม่นกับแบบว่าเราก็สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดหั้นนะ
อืม
โดย
มีโรคประจำตัวแล้วก็ก็คิดอยากออกมาหั้นแหละแต่ว่าเพราะว่าเรายังบ่มีทุนเนาะเราออกมาผัดออกมาอยู่ลาวบ่ได้เฮ็ดหยังผัดอยากกลับคืนไปเฮ็ดอีกเพิ่นก็บ่เอาอีกเดะคน
แม่น
เอ่
เก่าเพิ่นก็บ่รับ
เออ
อว่าคนเก่าบ่ว่า
หั้นนะรับคนใหม่ รับคนใหม่ได้เลย
โดยโดยโดย
ถ้าว่าเราเขียนใบลาออกก็เพิ่นก็เราก็สิมีโอกาสได้กลับไปเฮ็ดอยู่
อืม
อืมอืม
แต่ว่า
ถ้าว่าเราออกกะทันหันนี่อยากเข้าคืนถือว่ายากเนาะ
แม่น
อ่าตอนนี้เนาะเวลาก็ค่ำค่อยลงค่อยลงเลยนี่เนาะ
โดย
ก็มืดลงมืดลงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเวลานี้ก็ได้
อากาศก็สิหนาว
แม่นเนาะ
อากาศก็สิหนาวๆ
สิอาบได้น้ำได้อยู่บ่เนาะ
เอา หน้าหน้าก็เริ่มมืด
ๆยังขาวคือเก่า คนขาวเนาะ
ยังงามคือเก่าหั้นแหละเนาะ
คนงามใจก็งามมาแหละ
โดย ก็คือทางเบอร์โทรอหย่างเพิ่นก็ได้แจกแล้วเนาะถ้าใครที่ว่าอ่ะทักแชทมาบ่ได้แอดมาบ่รับก็โทรมาเลยบัดนี้ค่ะทุกคนเลย
สามารถโทรทางเบอร์โทรเพิ่นโดยตรงเลยเนาะอ่าก็
โดยเวลาที่เพิ่นสะดวกอะรับก็คือเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
แม่น
อ่าวันอาทิตย์กับ8โมงขึ้นไปหรือว่า9โมงขึ้นไปเนาะ
แปดโมงพอดีอั่นเลิกงานหักถ้าว่าโทรมาบ่ติดก็มันแบบโทรศัพท์มันอยากมีปัญหานะว่าแบตแบตน่ะมันแบบว่ามันอยาก
มัน
นั่นแหละ
มัน
เสื่อมบ่
เชื่อม
บ่หลายแบตเสื่อม
แบตเชื่อมบ่
บางทีโทรเข้ามาวิดีโอคอลอีจั่งน่ะดับเลยโทรโทรอยู่ดีก็ดับ
โดย โอ้เนาะ
ก็คือแบตเพิ่นเสื่อมเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
โดย
โทรศัพท์แบบต้องได้สากนำเล่นนำตลอด คืออยู่โรงงานก็เล่นอยู่ดีๆก็ดับ แบต20%ก็ดับ
ซื้อมาหลายปีแล้วบ่ครับ
เข้าห้าปีเลย
ตาเตอเนาะ
หน้าจอก็หมุนหมดเลย
รุ่นรุ่นใดคือ
หน้าจอก็มืด
เออ
ว่าคือว่าเป็นอันนั้น
ไอไอ iPhone 7 Plus แต่ดนแล้วซื้อแต่ดนเลย
อ๋อ
มัน
ก็มัน
โดย
ก็เริ่มเสื่อมแหละ
บ่ดนเนาะห้าปีพุ่นน่ะ
เพราะว่าปกติก็อันแบตมันมันได้สากตลอดอยู่แล้ว iPhone น่ะมันเบิดไวอยู่แล้วมันร้อน
แม่นแหละ อ่าถือว่าแบบเป็นคนที่ทำให้อยู่เนาะจนได้ฮอดห้าปี
โดย
ประหยัดไว้
ทุกคนเลย
โดย
แบบบ่ได้สู้ลิ้นนะมีแต่แบบอันถึงเวลาเราอั่นจกมาลิ้นจั่งลิ้นน่ะเพราะเฮ็ดแต่เวียกตลอดเด้
โดย
ก็เลยแบบว่า
อืม
มันบ่มีเวลาได้ลิ้นปานใดขนาดตั้งเน็ตอันสามมื้อนะบ่ได้สู้ลิ้นหั้นนะเงินยังเหลือแบบ อันเงินมันยังเหลือหลายอยู่นะมันก็ตัดไปอะนะ
โดยโดยโดย
เสียดายเงินตั้งเน็ตไว้ก็ตั้งเน็ตไว้ก็
บ่ได้ลิ้น
แบบว่า
ตอนนี้ไปก็บ่ได้ลิ้น
บ่ได้ แบตเบิดบางทีก็มันตัด
เลย
เว้นรับมา
ไปก่อนหั้นนะกำหนดสามมื้อเนาะบ่ได้ตั้งรายเดือน
โดย
ว่าเนาะเพิ่นนั่นเพิ่นบ่บ่ค่อยมีเวลาว่าซั่นซะอ่าเฮ็ดหยังก็ต้องแข่งกับเวลา
แม่น
อืม
ถ้าออกจากโรงงานน่าจะมีเวลาอยู่
แหม
เพิ่นเพิ่นรอเนาะอ่าเพิ่นก็หาเงินอันก้อนนั้นแหละเพิ่นก็ได้สิมาเปิดร้านเป็นของตัวเองเพิ่นก็หาเงินก้อนนั้นอยู่เพิ่นก็ได้
เราก็ต้องคอยเก็บไปแต่ละเดือนเงินก็
โดย โดยโดยโดย
แบ่งใช้นำอยากเก็บแหน่
โดย
แบบว่าเราก็บ่รู้ว่าสุขภาพเราก็มันสิเป็นแนวใดหั้นนะเนาะบางทีก็เจ็บเป็นเจ็บไข้ได้พยาธิมันก็มีช่วงของมันหั้นนะ
ยังบ่ฮู้เนาะข้างหน้าว่าซั่นซะ โดยโดยโดย
บ่สบายเราก็ต้อง ได้ใช้จ่ายหั้นแหละ <laughs> หลาย
แม่นแม่นอ่าโอเคโอเคเนาะเพราะว่าทางนี้ก็มามากับ
เวลาก็ ค่ำลงค่ำลงมา
ว่าสิแล้วเจ้าอยากหมายความว่าจังไดนี่
เนาะ
คือว่า
คำลงคำลงอีก
ว่าสิลัดจากจากเมื่อได้มันค่ำๆ
โอ้ อ่ะอ่ะโอเคเนาะเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานทุกคนเลยนะหลาย
โดยโดย
หลายคนเด้ออย่าว่าบ่เชื่อเด้อนี่บ่าสิลัดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
คนเนาะ อืม
โดย
ต้องเดินเลย
ก็คือมันมืดเนาะอ่าค่ำแล้วเวลานี่ก็หกโมงแล้วว่าซั่นซะ
มืดแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายด
สบายี
แม่น
สบายดีสบายดีเอาเลย
ดีที่น้องเด้อ
เพิ่นโซ่
เคยลาว
แม่นเนาะ
สองนิ้วไว้ก่อนเนาะ
เด้อ
หากะอัน
อันนั้นเนาะ
หลายๆคนก็ยังสิบ่เคยเห็นเพิ่นเนาะบ่เคยเห็นนะเพิ่นมานำสาวบุญ
ยังบ่ทันเคยเห็น
เพิ่นมาใหม่เด้อเพิ่นน่ะ
เตียงว่าซั่นซะ
มาใหม่
เนี่ยมี
มาใหม่
ฝากเด้อฝากเด้อฝากตัวในเด้อ
มีอัน
ฝากเนื้อ
ทุกคน
สอง
ฝากตัว
โดยชื่อช่องเจ้า
หนุ่มเนาะ
FC ทุกคน
ว่าจังใดเนาะ
มาใหม่
ซื้อซ่องว่าทิดอองเด้อเข้าไปติดตามได้พิมพ์เป็นภาษา
โดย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 
โอ้
ไทย
ของเจ้า
เบาแหล่เคยลาวเด้อ BBL เด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือมื้อนี้ไป
เนอะซื้อ
อ๋อ
งานบ่
ซองเพิ่นเนาะ
เด้ อ
ตื่นไปงานตื่นแต่เช้า
โดย
อ๋อ
อืมตื่นจักโมงนี่เนาะ
รถมาหับแต่
มากับเสี่ยวมัน
ตื่นห้าโมงสิบห้า
โอ้
โดยสบายดีสีบายดีเด้
สบายด สาวบุญเตียงสาวลาว
อ
คู่จิ้น in love ทุกคนเลย
ฝากหน่อยเด้อฝากหน่อยเด้อ
โอ้อ่ะอ่ะโอเคเนาะ
อ่ะโอเคนะบ่รบกวนนะทางงาน
เอาอำลากันได้ไหม
สาวนิดเนาะท่านซะวันนี้ก็ทีมงานเฮาก็สิขออำลาเพราะว่าเวลามันก็ค่ำค่อยลงแล้ว
โดย
โดย
มืดไปแล้วว่าซั่นซะ
โดย
แม่น
อ่า
สบายดี
สบาย
สบายด
สบาย
สบายดี
ี